ของครูนาฏศิลป์
นวลกระจ่างฟ้า ลมลำเพยพัดพา เมฆา จันทิราสว่างพร่างแสงพราย
มือสั่น เมื่อกี้มือสั่น
เป็นสวัสดิ์มงคลหมาย นิมิตดี
ไม่ได้อัด พี่แอ๋วอัด หนูถ่ายรูปนิ่ง
มารวม ร่วมด้วยศิษย์ เนรมิตจัดงานวิเศษสี
มองกล้องหน่อยครับ
หวังบันเทิงให้เก
มองกล้องด้วยครับ มองกล้องด้วยครับ สวยครับ
เปรมฤดี ในไมตรีที่มีมานานวัน ที่ซึ่งเคยร่วมพักสมัครสมาน
มองกล้องด้วยนะครับ
ครั้งถึงการเกษียณ พัดเวียนพัน จึงจำจรจะจากที่พรากกัน แต่สมานฉันท์ไมตรีมีดำรง
มองกล้องด้วยครับ มองกล้องด้วยครับ
จอมอดเอื้อนเอ่ยเฉลยบท ก็ให้หมดใจถวิลสิ้นประสงค์ จึงจัดการสำแดงแจ้งจำนง รักยืนยงอิ่มจิต นิจนิรันดร์
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องข้า เปล่งประกายยอมละลาให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง
เขาสูงพอๆกันด้วย
ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ฟ้าดีหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคา โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งามสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วางทางดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งามสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วางทางดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดา กล่าวนา เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุข
โอ้โห สุดยอดครับ งามแท้ๆงามหยดย้อย งามมาจากฟากฟ้านะครับ ที่จะไม่บอกชื่อนะครับจำไม่ได้นะครับในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับ และก็ ครูผู้เกษียณอายุนะครับ มอบรางวัลกับผู้แสดงนะครับ
สวยมาก
ต้องดับเทียนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเทียนจะไหม้รางวัลนะครับ อุตส่าห์ซุ่มซ้อมมาฮะปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ ขึ้นบนเวทีก็ได้นะครับ จะได้ถ่ายรูปสวยๆครับ เรียนเชิญนะครับ บนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับ